กว่าจะโหดกว่าจะแกร่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายครับต้องสุดยอดขนาดไหนนี่พวกนายเป็นอมตะกันหรือยังไง Soccer Story สวัสดีครับมันไม่เคยง่ายเลยกับความสุดยอดของพลพรรคปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับผลงานสุดร้อนแรงภายใต้การคุมบังเหียนของเอริกเทนฮากณขณะนี้ขณะนี้เอริกเทนฮากกำลังพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับไปอยู่ในเส้นทางที่เหมาะสมอย่างถูกต้องหลังถอยหลังลงคลองมานานหลายปีและถึงแม้เกิดข้อผิดพลาดขึ้นมาในฤดูกาลนี้เขาก็พร้อมจัดการลูกทีมด้วยบทลงโทษที่สุดแสนจะรังสรรค์และเรื่องราวบนเส้นทางลูกหนังที่สุดแสนจะเฟี้ยวฟ้าวของแมนยูในคลิปนี้นะครับขอขอบคุณ Soccernews เก้าสิบเก้า เว็บไซต์ข่าวสารฟุตบอลระดับ top tier ท่านสามารถรับชมบอลสดครบทุกลีกดังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Soccernews เก้าสิบเก้า ดอท คอม ครับเหล่ากุนซือยอดฝีมือต่างมีบทลงโทษให้ดัดนิสัยนักเตะยามทำผลงานไม่ได้ตามที่ต้องการแบบที่ควรจะเป็นและกุนซือชาวดัชก็ไม่ต่างกันครับเพราะนอกจากกึ๋นในการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์หรือแก้เกมแล้วก็ยังมีจุดที่ได้ใจสาวกเลดเดวิลไปแบบเต็มๆเลยตั้งแต่บทลงโทษด้านร่างกายไปจนถึงจิตใจอันนำพาไปพบกับบทลงโทษสุดสร้างสรรค์ของเทนฮากที่แสดงให้เห็นกับปีศาจแดงในฤดูกาลนี้ที่ต้องบอกว่าได้ผลดีต่อนักเตะแบบยิ่งยวดครับมาว่ากันที่กฎข้อแรกนั่นก็คือกฎวิดพื้นช่วงพรีซีซั่นเอริกเทนฮากเข้ามาคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนกำหนดครับเพื่อเตรียมตัวให้พร้อมก่อนฤดูกาลใหม่ได้ทันท่วงทีซึ่งในช่วงพรีซีซั่นก็สร้างความประทับใจให้กับแฟนบอลไม่น้อยและนั่นก็รวมไปถึงนักเตะในทีมเช่นเจดอนซานโชอีกด้วยช่วงที่เราเล่นทีมรุกดวลกับทีมรับและเมื่อทีมรับทำประตูได้ทีมรุกซิทอัพห้าครั้งอดีตดาวเตะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กล่าวเขากำลังทำให้เรารู้ว่าบางอย่างไม่สมควรเกิดขึ้นโดยเฉพาะจังหวะ transition play หรือก็คือการเปลี่ยนจากรุกเป็นรับหรือเปลี่ยนจากรับเป็นรุกเราทุกคนกำลังรับสิ่งนั้นและเรากำลังทำมันอย่างดีตามต่อด้วยกฎข้อที่สองครับกับการปรับทัศนคติจนแจ้งเกิดอเลฮันโด การ์นาโชปีกดาวโรชาวอาร์เจนไตน์แจ้งเกิดกับยูไนเต็ดได้อย่างเต็มตัวในฤดูกาลนี้แต่ทุกสิ่งคงแตกต่างจากนี้อย่างมากหากไม่ได้กุนซือชาวดัชคอยปรับแก้ทัศนคติของเขาในช่วงพรีซีซั่นบรูโน่ เฟร์นันเดสกองกลางตัวเก่งของแมนยูไนเต็ดกล่าวกับ บี ที Sport ว่าในช่วงพรีซีซั่นเขาไม่ได้มีทัศนคติที่ดีที่สุดที่เขาควรมีแต่แรกและนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงไม่ได้รับโอกาสจนถึงตอนนี้การ์นาโชได้โอกาสออกสตาร์ทตัวจริงให้กับเอริกเทนฮากในช่วงสิ้นเดือนตุลาคมที่พบกับ เอฟ ซี เชอริฟ ติรัสโปลในยูฟ่ายูโรปาลีกก่อนค่อยฉายแสงในเกมต่อๆมาจึงชัดเจนว่าการจับเขาอยู่ข้างสนามนานๆก็เป็นการกระตุ้นความต้องการให้เจ้าตัวต้องการพิสูจน์ตัวเองมากขึ้นพร้อมทั้งขจัดปัญหาด้านทัศนคติของเขาให้หมดสิ้นไปด้วย เข้ามาสู่กฎเหล็กข้อที่สามครับกับการสั่งยกเลิกพักผ่อนแล้วมาจับวิ่งสุดหฤโหดแทน แม้ทำผลงานช่วงพรีซีซั่นได้อย่างยอดเยี่ยมแต่เมื่อเริ่มต้นพรีเมียร์ลีกจริงๆยูไนเต็ดก็หล่นไปอยู่อันดับบ๊วยทันทีหลังโดนเบรนท์ฟอร์ดถล่มไปถึงสี่ประตูต่อศูนย์ในเกมที่สองของฤดูกาลใหม่หลังนัดแรกก็พ่ายไบรตันไปสองประตูต่อหนึ่งแต่เทนฮากก็คิดแผนการที่สมบูรณ์ไว้จัดการกับผู้เล่นในทีมไว้อยู่แล้วมันชัดเจนว่าแย่มากๆและเราต้องการให้อยู่ในมาตรฐานที่สูงกว่านั้นเอริกเทนฮากกล่าวหลังเกมกับ บี อิน สปอร์ต กุนซือชาวดัชยกเลิกแผนการพักของทีมและสั่งให้พวกเขาทำการซ้อมวิ่ง สิบสามจุดแปด กิโลเมตรซึ่งเป็นจำนวนที่ผู้เล่นของเบรนท์ฟอร์ดทำได้ในเกมที่ทีมพ่ายยับเยินครับและเหนือสิ่งอื่นใดเขาก็ซื้อใจผู้เล่นในทีมด้วยการเข้าร่วมในการวิ่งครั้งนั้นด้วยครับไม่แปลกเลยครับที่น่าจะสร้างผลกระทบด้านบวกให้กับผู้เล่นปีศาจแดงซึ่งอีกเก้าวันต่อมาพวกเขาก็เอาชนะลิเวอร์พูลได้ก่อนโชว์ฟอร์มเจ๋งต่อเนื่องด้วยการเอาชนะถึงเจ็ดจากเก้าเกมในลีกในเวลาต่อมา แล้วก็มาถึงกฎเหล็กข้อที่สี่ครับการไม่หงอให้กับซูเปอร์สตาร์ถึงขั้นสั่ง drop คริสเตียโนโรนัลโด หนึ่งในความท้าทายของเอริกเทนฮากกับการคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือการรับมือกับคริสเตียโนโรนัลโดที่สร้างปัญหาให้เขาและทีมตั้งแต่ช่วงพรีซีซั่นซึ่งปกติแล้วดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสจะได้ลงเล่นในเกมเปิดฤดูกาลอยู่แล้วทว่าเขาถูกส่งไปตัวสำรองในเกมพบกับไบรตันเนื่องจากไม่มารายงานตัวฝึกซ้อมในช่วงพรีซีซั่นจนความฟิตไม่พอลงสนามจุดเดือดของทั้งคู่ค่อยเพิ่มมากขึ้นเมื่อ ซี อาร์ เซเว่น ครับปฏิเสธลงสนามในช่วงท้ายเกมที่พบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์จนทำให้กุนซือชาวดัชจัดการลงโทษด้วยการปรับเงินหนึ่งล้านปอนด์พร้อมตัดชื่อออกจากเกมที่พบกับเชลซีก่อนที่เจ้าตัวจะออกมาขอโทษแฟนๆกับพฤติกรรมในเกมนั้นจึงเป็นที่ชัดเจนแล้วครับว่าในทีมตอนนี้ไม่มีผู้เล่นคนไหนอยู่เหนือกว่าใครในยุคของเอริกเทนฮาก แล้วก็มาเข้าสู่กฎเหล็กข้อที่ห้าหากคุณอยู่ร่วมกันไม่ได้ก็พร้อมตัดขาด อย่างไรก็ตามครับความสัมพันธ์ของโรนัลโดกับกุนซือชาวดัชก็ถึงจุดที่หวนกลับมาร่วมงานกันไม่ได้อีกต่อไปหลังบทสัมภาษณ์ผ่านพิชมอร์แกนถูกเผยแพร่สู่สาธารณชนซึ่งหนึ่งในนั้นมีการบอกว่า ซี อาร์ เซเว่น ไม่ได้รับความเคารพจากกุนซือปีศาจแดง แน่นอนว่าเอริกเทนฮากก็ไม่อยู่เฉยเช่นกันครับในเมื่อเลือกแบบนี้ก็พร้อมปล่อยให้สตาร์ทีมชาติโปรตุเกสยกเลิกสัญญาแยกทางก่อนกำหนดและตัดสินใจทำทีมต่อไปโดยไม่มีโรนัลโดพร้อมพิสูจน์ว่าทีมของเขาสามารถเดินหน้าต่อไปแถมทำได้ดีกว่าเดิมซะด้วยครับ แล้วก็มาถึงกฎเหล็กข้อรองสุดท้ายกับกฎข้อที่หกการ drop มาคัส แรชฟอร์ดเพราะการมาสายครับถ้าคุณอนุญาตให้ผู้เล่นไร้วินัยถ้าพวกเขาทำไม่ได้ตรงกับมาตรฐานคุณค่ากฎเกณฑ์ที่พวกเขาวางไว้ร่วมกันทั้งสตาฟผู้เล่นในห้องแต่งตัวสิ่งนั้นจะกลับมาทำร้ายคุณเอริกเทนฮากกล่าวกับนักข่าวหลังเลือก drop มาคัส แรชฟอร์ดเป็นตัวสำรองในเกมพบกับวูฟแฮมตัน ณ เวลานั้นแรชชี่เป็นนักเตะที่ยิงประตูให้กับปีศาจแดงมากที่สุดในทีม แต่มาตรฐานและกฎที่เอริกเทนฮากวางไว้นอกสนามนั้นสำคัญยิ่งกว่าสิ่งใด หลังหัวหอกทีมชาติอังกฤษมาถึงสนามซ้อมสายกุนซือชาวดัชจึงเลือก drop เขาในเกมบุกไปเยือนวูฟและก็ดูเหมือนว่าการลงโทษนั้นดูจะได้ผลครับ เพราะนับตั้งแต่ตอนนั้นแรชฟอร์ดก็ยิงประตูแบบต่อเนื่อง จนทำลายสถิติยิงประตูต่อฤดูกาลมากที่สุดของตัวเองกับจำนวน ยี่สิบหก ประตูแซงหน้าฤดูกาลปี สองพันสิบเก้า ถึงปี สองพันยี่สิบ ที่ทำไป ยี่สิบสอง ประตูไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และแล้วก็มาถึงกฎเหล็กข้อสุดท้ายกับการสั่งนั่งเงียบฟังคู่แข่งฉลองชัย เกลือจิ้มเกลือขนาดแท้ครับ ต่อให้ทีมคุณมีฟอร์มยอดเยี่ยมมาก่อนหน้านี้แค่ไหน แต่การโดนคู่อริอย่างลิเวอร์พูลถล่มไปเน้นๆเจ็ดดอกก็ไม่ใช่สิ่งที่ควรเกิดขึ้นกับแมนยูไนเต็ด และเพื่อป้องกันประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีก เทนฮากจึงได้คิดบทลงโทษสุดบรรเจิดขึ้นมาครับ ในขณะที่แข้งหงแดงส่งเสียงหัวเราะส่งเสียงเชียร์และเต้นรำในห้องแต่งตัวฝั่งตรงข้าม หลังชัยชนะด้วยสกอร์เจ็ดประตูต่อศูนย์ที่แอนฟิลด์กุนซือปีศาจแดงได้ให้นักเตะของเขานั่งเงียบๆและฟังการเฉลิมฉลองให้จำฝังใจ ราวกับนี่เป็นคลาสดัดนิสัยของพวกเด็กดื้อก็ไม่ผิดครับ อีกทั้งความเด็ดขาดแบบที่อเล็กซ์เฟอร์กูสันมีก็อยู่ในตัวของเอริกเทนฮากเช่นกัน มีรายงานว่ากุนซือชาวดัชสวดนักเตะของเขายกใหญ่และเตือนลูกทีมว่าถ้ามีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นอีก พวกเขาจะถูกส่งไปเล่นกับทีมชุดอายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีแน่ๆ การลงโทษนั้นดูเหมือนจะได้ผล เมื่อยูไนเต็ดเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดเอาชนะเรอัลเบติสแบบรัวยับยับไป สี่ ประตูต่อหนึ่งในศึกยูโรป้าลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย และต้องมาดูต่อไปครับว่าบทลงโทษหลังเกมพ่ายให้กับลิเวอร์พูลในวันนั้น จะสร้าง impact อะไรได้อีกหลังจากนี้ และนี่ก็คือกฎเหล็กและวิถีของเอริกเทนฮากชายผู้เข้ามายื้อยุดฉุดกระชากปลุกผีแดงขึ้นมาจากหลุม แล้วก็เหมือนเดิมกับทุกๆ อี พี ครับ รบกวนด้วยนะครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ จบคลิปนี้แล้วอย่าลืมลากนิ้วพิมพ์คำว่า Soccernews เก้าเก้า เพื่อรับชมบอลสดฟรี จะได้ไม่พลาดครับ ทีมโปรดที่ท่านติดตามเชียร์กัน